ก่อนไปขึ้นเขาภูกระดึงเราทำสิ่งนี้ค่ะ
ดี ดี ทางไหนดี ทางนี้ก็ได้
Thee Danesan จะมีขึ้นภูกระดึงค่ะทุกคน
เขาไปนู่นกันแล้ว
เป็นการมาวอร์มโดยไม่ได้ตั้งตัวเลยแหละ ว่าแต่ตอนนี้เขาก็เดินนำกันไปแล้ว
เขาไปกันแล้ว
บางคนก็วิ่งบางคนก็เดิน ขอแนะนำว่าอย่ามาคนเดียวนะทุกคน แต่ว่าวันนี้เรามากัน5คน เราก็เลยมาในสถานที่มืดนิดนึงได้
เขาบอกว่าเขาจะไปเดินเล่น
ตอนที่เรามาก็ 2ทุ่มกว่าแล้วนะ
แต่ที่ไหนได้ทุกคน นู่น
เขาไปถึงไหนกันแล้ว นี่ยังเดินอยู่เลย จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้ตั้งตัวนะ มารองเท้าก็ไม่มีบอกว่าจะพามาเดินเล่นเราก็นึกว่าจะไปเดินที่ไหนพอมาถึงอ้าว
สามภูเขานอนนะ ตีสี่นะมี
ปรากฏว่าบอกว่าเราต้องวอร์มร่างกายก่อนนะพี่ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นเขาภูกระดึงไม่ไหวกันนะ
อันนี้มาวอร์มมันบอกครับ
Thee Danesan นี่ไม่ต้องห่วงเขาเลยเพราะว่าเขาออก
มาวอครับ
มาวอร์มครับ
กำลังกายทุกวัน
ภูกระดึงหนักกว่านี้ประมาณหลายสิบเท่าครับ
วิ่งเล่นเตะบอล เตะกระสอบทราย
เยอะกว่านี้ประมาณ
กิจกรรมเขาเยอะคนเนี้ย
10 เท่าครับ
สิพาไปใส่ระบัดนี้ ฝุ่นหนึ่งคุณยาย
นะบ้าครับ ภูกระ ก็นับเกินได้ประมาณ14 15ครับแล้ว ถ้าวนรอบนี้เท่าไหร่ครับ1 กิโลครับโอเคงั้นเราวนรอบนี้15 กิโล
รอบนึงน่าจะ2 โลนิด
งั้นเราก็ต้องวนประมาณ5-6
เห็นข้างหลังแบบเนี้ย จะเป็นใครไปได้ <laughs> อ้าว พี่ทีเดินตัดหน้ากล้อง
ไปแล้ว
นำคุณยายไปแล้วค่ะเนี่ยคุณยาย
คุณยาย
จริงๆแล้วในบ้านเราอ่ะ
คุณยาย
คุณยายนี่คือ number one นะ
ไหวไหมครับ สบายมาก คุณยายน้อง
สู้ๆครับ
คุณยาย Thee Danesan ไปแล้วยายหลาน
เห็นแบบนี้คุณยายพี่ Thee Danesan นี่ผ่านภูเขามาหลายลูกแล้วนะทุกคน
คุณยาย อีแม่ อีแม่ตอน นั่งมันแหละแม่นบ่
ให้ซ้อมไว้ให้ซ้อมไว้
บ่แม่นมันบ่แม่นเวลานี้ ตอนนี้มัน2 ทุ่มแล้วอีแม่เลยพานางมาแล่นที่หยัง
โอ้ ก็ลดหุ่นเนาะ
เอาแล้วคุณยาย Thee Danesan เอาเรื่องแล้ว เอาเรื่องแล้วทุกคน
บ่ได้บ่ได้ต้องซ้อมไว้เดี๋ยวขึ้นภูกระดึงบ่ไหวครับ
โอ้ จอกยิง
เอาไม่ใช่ค่ะ ตอนนี้เดินอยู่เลน walking กันค่ะ สรุปแล้วก็คือทั้งบ้านอ่ะเขาก็รู้กันหมดแหละว่าเขาจะมาออกกำลังกายมาวอร์มกันก่อน มายืดเส้นยืดสายวอร์มให้ร่างกายนี่คือพร้อมก่อนขึ้นเขา ก่อนหน้านี้ที่เราไปขึ้นเขาถ้ำนาคีนาคาเมื่อปีที่แล้วค่ะ ไม่ได้มีการวอร์มใดๆเลยนะ พอถึงเวลาปุ๊บเราก็ขับรถไปแล้วก็ไปทำกิจกรรมแล้วก็ปีนเขากันเลยค่ะ ปรากฏว่า เดี้ยงกันเลยค่ะ คนที่แย่ที่สุดนั่นก็คือคุณแม่ Thee Danesan ค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วทริปนี้รอบนี้เขาก็เลยอยากให้เรามาวอร์มร่างกายกันก่อน แล้ววันนี้ที่มานะเขาก็รู้กันหมดทั้งบ้านแหละ ยกเว้นคุณแม่ Thee Danesan <laughs> เขาบอกว่าเป็นห่วงอยู่คนเดียวอ่ะเวลาปีนเขา ใครยังพอจำได้บ้างเมื่อปีที่แล้วอะค่ะ เราไปปีนเขาถ้ำนาคีแล้วก็ถ้ำนาคาที่จังหวัดบึงกาฬกัน แต่ว่าตอนนั้นน่ะไลฟ์สดยาวเลยนะ 3 ชั่วโมงผ่านช่องทาง
ด้วยตัวเอง
YouTube นะคะ
มันไม่ขึ้นเหรอ
ขึ้นครับไม่มีแรงอะสิ
หนูว่าหนูปัก
ขึ้นไปนั่งดีๆครับ
อันนี้ประมาณกี่โลนะครับ
พัดลมฝนนะ ลมฝนไง
ไลฟ์สดสามารถดูย้อนหลังได้นะทุกคน เพราะว่าเรายังเก็บไว้อยู่ค่ะ ไม่ได้ลบอยู่ที่ช่องทางบ้าน YouTube นะคะ
ไม่รู้เหมือนกันครับเขาก็แค่เอาเหล็กมาใส่
หนูว่า120ทำไมเหล็กอะไรหนัก เกิน150แล้ว
เล่น100 กรัมหรือเปล่า
ไอ้100 โล อันนี้เกิน150ได้ไหม
หิวเลยจ้า นะแบบว่าตัวลอยเลยอ่ะ นี่ นี่ตัวลอยพิ้ว
น้าเมย์ค่ะน้าเมย์น้าเมย์ของพี่ Thee Danesan และนี่ก็คุณยาย Thee Danesan ค่ะ
โอ้โหยาย
สนุกสนานกันไปออกกำลังกายกันไป
คุณยายคุณยาย Thee Danesan กล้องมาฟิตเลย เออ
และนี่ทุกคนกำลังเล่นสนุกสนานกันเชียว แต่ละคนก็ต้องเตรียมพร้อมร่างกายกันให้ดีนะคะ ทุกคนก่อนที่เราจะไปปีนเขาภูกระดึง จากประสบการณ์ที่ผ่านมาเรามีการปีนเขาถ้ำนาคีนาคาที่จังหวัดบึงกาฬไม่ได้มีการวอร์มร่างกายนะคะ ทุกคนสุดท้ายแล้วปรากฏว่าเราก็จะมีอาการเดี้ยงไปนิดนึงนะ และคิดดูแล้วกันว่าไปกัน 5 คนในครอบครัวนะ ทุกคนนะไม่เป็นอะไร แต่ว่ามีร่วงอยู่คนเดียวค่ะ ก็คือคุณแม่ Thee Danesan หลังจากที่เราเกิดเหตุการณ์วันนั้นมีประสบการณ์วันนั้นไป 5 ร่วง 1 วันนี้เราก็เลยต้องมาเตรียมพร้อมกันนิดนึง ว่าแต่ทั้งชีวิตเราขึ้นมากี่เขาแล้วนะ เริ่มตั้งแต่เขาคิชกูฏ เขาถ้ำนาคีนะคะ แล้วก็ภูกระดึงต่อไปค่ะ ส่วนน้องกับคุณแม่เขาน่าจะไปหลายเขากันแล้วแหละ อ๋อ นึกได้ มีถ้ำภูทอกค่ะ อันนี้ก็สูง 7 ชั้นเหมือนกันนะ ที่เราเคยไปปีน แต่ตอนนั้นน่ะยังไม่มีพิธีนะ Thee Danesan ยังไม่เกิด
ลมฝนไง ลมฝนไง
หนูลอยได้เลยนะไม่มีแรง อันนี้ประมาณกี่โลเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันครับเขาก็แค่เอาเหล็กมาใส่
หนูว่า120
และตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนสาธารณะหนองถิ่นจังหวัดหนองคายกัน
ไอ้100 โล
ว่าไปแล้วไม่ได้มานานมาก เกือบ 20 ปีไหมอ่ะทุกคน
หิวเลยจ้า นะแบบว่าตัวลอยเลยอ่ะ นี่ นี่ตัวลอย
น้ำเมนี่พลิ้วเลยนะน้ำเม
โอ้โห ยาย คุณยาย คุณยาย Thee Danesan
คุณยายไหวไหม ไหวอยู่แล้วแหละเขาคือ number one ของบ้านคนเนี้ย ช่วงปิดเทอมพี่ธีเขาก็จะอยู่หนองคายเป็นส่วนมากอะค่ะทุกคน
ยกไม่ขึ้นเหรอ การที่ยกขึ้นเราต้องหันมือเข้าด้านใน มันจะมีกำลัง
แต่ดูเห็นคนยกน้ำหนักตัวเองไม่ได้เยอะไม่ค่อยเยอะ อุ้ยงอ
อ้าวอีกฝั่งมันแตก นาเอิร์ธนาเอิร์ธ
แล้วแต่ แขนไม่ถึง มันจะโยกน้ำหนักด้วยน้ำหนักตัวเอง
เขาต้องจับด้านบนไม่ใช่เหรอครับ
ทีนี้หนูไม่อยากจับ
เดี๋ยวค่อยนะ
คืออะไรแบบนี้หนูไม่ค่อยชอบมันแปลกๆ โอ้ไม่มีน้ำหนักเลยอ่ะหนูไม่เอา อุ๊ย ขี้เลือดแล้วค่ะ
นี่ไง นี่ คู่กันสองอัน ไปยกน้ำหนักตัวเอง เอานะทำบริหารหัวไหล่ทำดีๆแล้วได้นะหัวไหล่เนี่ย
แค่นี้สิ
สนุกไหมครับเนี่ย
สนุกมากครับ
มากันทั้งบ้านเลยค่ะทุกคน
ต่ำมาอย่างนี้ระดับนี้ก่อน มันถึงจะมีน้ำหนักในการออกแรง
บ้าน เอ้ย
หลังเขาก็จะดึงเหรอเอา ดึงถึงไหม
ตอนนี้เวลา2 ทุ่มกว่าแต่ก็มีคนมาเตะตะกร้ออยู่นะ
โคตรเยอะใคร เอามาใส่เนี่ย
เบานะไม่หนัก
ให้หินเบามันก็
อ้าว โอ้ยร่มเย็นสบายเลยอ่ะที พิธีครับลมเย็นสบายเลย
แต่ต้องบอกก่อนนะ บางจุดบางสถานที่ก็จะแบบแสงไฟไม่พอมืดนิดนึงนะคะทุกคน ทางที่ดีเราควรจะมีเพื่อนไปนะ ไม่ควรไปคนเดียวนะ
เนี่ยจิ้งจกตัวใหญ่ เนี่ยจิ้งจกตัวใหญ่ อันนี้คือตุ๊กแก อันนี้มันหมุนได้นี่นะ
ตอนนี้เวลา
อีกประมาณ 7 นาทีก็ 3 ทุ่มแล้วค่ะ
สองทุ่ม 53 นาทีที่เรามาออกกำลังกายกันทั้งบ้านอ่ะทุกคน สนุกกันใหญ่ ร้านก็ยังเก็บไม่เรียบร้อยนะ รีบมาออกกำลังกายเพราะว่าตามใจ Thee Danesan นะ <laughs>
แค่65เอง
เอ๊ะ
เนี่ยได้25นุ่น
ไม่ไหว
65เอง
อยากลองอ่ะ
เอาแล้ว
อยากลองเหรออะ
ฮะ
โอเคไม่ไหวพอละ อะ
หมายถึงยกนี้ยกอันนี้
อ๋ออันนี้ไม่ได้
65เอง
หนูได้สูงสุดแค่50อันเนี้ยครับ
เอาละสิ จะยกน้าขึ้นหรือเปล่าที
เคยทำได้แค่50
เอานะบ้ามายืนดิ
สรุปแล้วยกไม่ขึ้นนะ ก็เลยเดินลง
เอาแล้ว
คานเหลืองอะคานเหลืองอะ แล้วก็เกาะเสาไว้
เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่ตัวนี้แค่เกาะเสาไว้นั่นแหละเดี๋ยวมันจะถูกยกขึ้นมาเอง
นี่ไงรูปแบบการยกที่ถูกต้อง <laughs> คนข้างหลังเหนื่อยไหม
น้ำหนัก เออแก้วแก้วเอาเรื่องเหมือนกันนะนี่
แค่60
แต่เดี๋ยวก่อน ตกลงใครเป็นคนเหนื่อยกันแน่งงแล้วเนี่ย
เอาเรื่องนะเนี่ย
เอาตัวเองยกอันนี้สิหลานยกไม่ได้ตัวลอย
พิธีขยันขันแข็งค่ะ
ตัวไหนอะ
แค่น้ำหนักหนูก็แพ้แล้ว
ทุกคนในเรื่องการออกกำลังกายพิธีเขาชอบ
เหรอ
ยิ่งมีเพื่อนนะไม่ต้องห่วงเล่นได้ทั้งวันทั้งคืนค่ะ
ตัวเกือบลอย เอา
นะอยากรู้แผ่นแล้วเท่าไหร่
แผ่นละโลมั้ง
แผ่นละโลย
เอาน้อยๆให้หลาน
พี่ธีครับพี่ธีครับปิดคลิปให้หน่อยครับ
ไม่ใช่เจอในห้องน้ำเนี่ย
แต่ก็มาตอนท้าย
เครื่องดนตรีโบราณ
ยังไม่ปิดค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อนั่งเล่นตรงนี้อีกนิดนึง ชมบรรยากาศแคนคู่กันนิดนึงค่ะ ทุกคนไม่ได้มานานมาก
โทรศัพท์เป็นอะไรไม่รู้เวลาหัวร้อนเขาก็ ทุบไปเลยแต่หลังโทรศัพท์ว่าเป็น ฟิล์มมันทนนะครับแต่ว่าหลังโทรศัพท์ไม่ทน ตอนแรกเขาจะพิสูจน์เขาก็ทำเป็น10 รอบ จอไม่เป็นไรแต่ว่าหลังจอครับ
แตกรังแล้วฝนตกแตกรัง
โอ้โห
แล้วแตกรัง
กระจายกระจาย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ฝนตกแตกรังแล้ว
ที่เห็นนี่ก็คือช่วงฝนตกค่ะทุกคนฝนกำลังจะมา
เมื่อบาน
ฝนตกไงครับ
ใช่
ฝนตกเขาก็เลยกลัวฝนกัน
เนี่ยแหละครับ
กลับกันเลย
คุณยายไม่สนใจฝนตกก็ช่าง
ปิดคลิปให้หน่อยครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูด้วยครับเป็นกำลังใจให้หนูด้วยครับ
สวัสดีครับ
เอ้ย